สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอคลิปวิดีโอในหัวข้อเรื่อง การตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพนำเข้าณด่านอาหารและยาค่ะ เมื่อผู้ประกอบการนำเข้ามาติดต่อเจ้าหน้าที่ด่านอาหารและยา เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารและผลิตภัณฑ์ที่นำเข้า ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าผลิตภัณฑ์ที่นำเข้านั้นไม่ใช่สินค้าในความควบคุมของอย.เจ้าหน้าที่จะประทับตราไม่ควบคุมลงบนใบขน เพื่อแจ้งให้ศุลกากรทราบว่าสินค้าดังกล่าวไม่เข้าข่ายเป็นสินค้าในความควบคุมของอย.ในกรณีที่สินค้านั้นเป็นสินค้าในความควบคุมของอย.เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบผลิตภัณฑ์ และเอกสารที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่ผลิตภัณฑ์ถูกต้องและเอกสารครบถ้วนตามกฎหมายกำหนด เจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้นำเข้าสินค้าดังกล่าวได้ แต่ก่อนที่จะอนุญาตให้นำเข้าสินค้าดังกล่าวได้ เจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบก่อนว่าสินค้านั้นอยู่ในระบบกักกันหรือไม่ สินค้าในระบบกักกันคือสินค้าที่เคยมีการนำเข้ามาก่อน และได้สุ่มเก็บตัวอย่างวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการแล้วพบว่าผลการวิเคราะห์ตกมาตรฐาน สินค้านั้นจะเข้าไปอยู่ในระบบกักกัน ในการนำเข้าสินค้าตัวเดียวกันนี้ในครั้งถัดมา จะต้องมีการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ และอายัดสินค้าเพื่อรอผลการวิเคราะห์ค่ะ การอายัดสินค้าจะสามารถตรวจปล่อยสินค้าออกจากอารักขาของศุลกากรได้นะคะ แต่ทั้งนี้ให้นำไปเก็บไว้ที่สถานที่เก็บของบริษัท ห้ามจำหน่ายสินค้า จนกว่าสินค้านั้นจะได้รับการถอนอายัด กรณีสินค้าในระบบกักกันจะถอนอายัดได้ต่อเมื่อได้รับผลการวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างและอายัดสินค้าแล้ว จะมอบสำเนาบันทึกเก็บตัวอย่าง และสำเนาบันทึกอายัดสินค้าให้ผู้นำเข้าเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ จากนั้นจะประทับตราผ่านด่านได้ลงบนใบขน เพื่อให้ผู้นำเข้าไปดำเนินพิธีการทางศุลกากรต่อไปค่ะ กรณีสินค้าไม่ได้อยู่ในระบบกักกันนะคะ เจ้าหน้าที่อาจจะมีการสุ่มเก็บตัวอย่างได้ ทั้งนี้จะเป็นการสุ่มเก็บตัวอย่างตามแผนเก็บตัวอย่างประจำปีของสำนักด่านอาหารและยาค่ะถ้าหากมีการสุ่มเก็บตัวอย่าง เจ้าหน้าที่จะมอบสำเนาบันทึกเก็บตัวอย่าง ให้ผู้นำเข้าเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ หลังจากนั้นจะรับตราผ่านด่านได้ลงบนใบขนค่ะ แต่ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบความผิด เช่น ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าไม่ถูกต้องตรงตามใบอนุญาตที่ได้รับ หรือเอกสารไม่ครบถ้วนตามกฎหมายกำหนดนะคะ เจ้าหน้าที่จะพิจารณาว่าความผิดนั้นเป็นความผิดที่รุนแรงในระดับใดนะคะ ในกรณีที่เป็นความผิดที่จะต้องแก้ไขให้ถูกต้องก่อนการนำเข้า เจ้าหน้าที่จะยังไม่อนุญาตให้นำเข้าสินค้านั้น จนกว่าผู้นำเข้าจะดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อผู้นำเข้าดำเนินการแก้ไขได้เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ถึงจะอนุญาตให้นำเข้าได้นะคะ โดยทางนี้ก็ต้องอย่าลืมว่าหากสินค้าอยู่ในระบบกักกัน ก็จะต้องมีการเก็บตัวอย่างและอายัดสินค้า หรือหากสินค้าไม่ได้อยู่ในระบบกักกัน ก็จะต้องอาจจะมีการสุ่มเก็บตัวอย่างได้นะคะ กรณีที่เป็นความผิดที่เจ้าหน้าที่เห็นว่าสามารถแก้ไขภายหลังการนำเข้าได้ เจ้าหน้าที่จะอายัดสินค้าดังกล่าว เพื่อให้นำเข้าสินค้าได้แล้วไปเก็บรักษาไว้ที่บริษัท รอให้ผู้นำเข้าแก้ไขในภายหลัง จากนั้นจึงมาดำเนินการขอถอนอายัด โดยทั้งนี้อาจมีการเก็บตัวอย่าง กรณีเป็นสินค้าในระบบกักกัน หรือเป็นสินค้าตามแผนเก็บตัวอย่างประจำปีของสำนักด่านอาหารและยาค่ะ แต่บางครั้งความผิดนั้นรุนแรงจงไม่สามารถอนุญาตให้นำเข้าได้ เจ้าหน้าที่ด่านจะมีบันทึกแจ้งศุลกากร ว่าด่านอาหารและยาไม่อนุญาตให้นำเข้าสินค้าดังกล่าวค่ะ ในอนาคตจะมีการใช้ระบบตรวจร่วมกับศุลกากรผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ National Single Windows ขั้นตอนบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทั้งนี้ท่านสามารถศึกษาได้ในคลิปวิดีโอหัวข้อเรื่องการตรวจร่วมค่ะ